เรื่องของผี ช่องต้องมนต์ ตอนผีพราย ผีพรายส่วนใหญ่ มักมีถิ่นอยู่อาศัยในน้ำมากกว่าบนบก โดยเชื่อกันว่าเป็นจิตวิญญาณชนิดหนึ่งที่มีขนาดเล็ก และมักปรากฏเป็นแสงสว่างขึ้น โดยเฉพาะในกลางทะเล มักพบเห็นในทะเลที่มีพายุ หรือบริเวณที่มักมีเรืออับปาง โดยบางตำราก็หมายถึงปีศาจที่มันเกิดขึ้นอยู่ในสมุทรทะเลตามความเชื่อของชาวตะวันตก หรือบางแห่งอาจจะพบเจอได้ในป่าใหญ่ มันกินมนุษย์และสัตว์เป็นอาหาร แต่บางคราก็บอกว่าเห็นเป็นดวงไฟติดบนยอดเสากระโดงเรือ เขาจึงเรียกว่าพายน้ำ พวกนี้ถือเป็นผีร้าย ผีในทะเลที่ชอบมาทำร้าย เขามีวิธีแก้ก็คือ เอาขนเป็ด ขนไก่เผา เอาข้าวสารกับเกลือแลของโสโครกสาดใส่ บางทีก็มีการเสกน้ำมนต์ประพรม ก็สามารถขับไล่พวกภูตผีพวกนี้ได้นะ และอีกเรื่องเล่าตำนานหนึ่งก็ได้เล่าไว้ว่า ผีพายนั้นมักเป็นผู้หญิง และมักชอบอาศัยอยู่ในน้ำ เวลาที่ใครลงไปเล่นน้ำคนเดียว โดยเฉพาะเวลากลางคืนหรือน้ำลึกๆ อาจจะโดนผีพายเอาผมพันขา ลากจมหายไป ทั้งนี้เพราะต้องการจะเอาตัวไปเป็นบริวาร หรือให้มาเป็นตัวตายแทน เรียกว่าผีพายน้ำ แล้วตัวเองจะได้ไปผุดไปเกิดใหม่เสีย ผีพรายชนิดนี้จะเรียกว่าพรายน้ำ เจอได้ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม แต่ผีพรายที่เคยกล่าวไปแล้วว่าทำให้เกิดลมพายุคลื่นลมทะเล ท้องทะเลปั่นป่วน อันนั้นเรียกว่าพายทะเล ชาวประมงหรือชาวใต้ที่มักออกเรือจึงใช้วิธีแก้ โดยการสร้างรูปแม่ย่านางไว้ที่หัวเรือ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ผีพายทะเลมารบกวนเวลาออกเรือนั่นเอง ส่วนผีพายที่อยู่ในป่าหรืออยู่บนบก มักปรากฏรูปร่างเป็นผู้หญิง หรือบางที่จะเรียกว่านางไม้ นางไม้เหล่านี้ก็สามารถจัดเข้าพวกผีพายได้เช่นกันนะ เรียกว่าพายตะเคียน พายตานี ที่เรารู้จักกันดีนั่นเอง แล้วท่านเล่าเคยได้ยินได้ฟัง หรือเคยได้พบผีพายบ้างหรือไม่